ตราชูคู่ชาวบ้าน โดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทยุตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งรายการนี้จัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจ ให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย โดยในวันนี้ทางรายการจะนำเสนอกฎหมายเกี่ยวกับหุ้นส่วนบริษัทที่แก้ไขใหม่ ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ ยี่สิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และผมภานุพงษ์แผนสิงห์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟัง ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ฟัง การจัดรายการครั้งนี้ของผมน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ เพราะผมต้องจบการศึกษาในปีการศึกษาที่เพิ่งผ่านไปนี้เองครับคุณผู้ฟัง แต่จะมีน้องๆรุ่นต่อไปมารับช่วงต่อนั่นเองครับ ใจหายอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเกือบหนึ่งปีที่ทำรายการมาผ่านไปเร็วมากๆเลยครับคุณผู้ฟัง แต่รายการของเรายังไม่หายไปไหนนะครับ ยังมีรุ่นน้องมารับช่วงต่อครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะที่เชียงใหม่ คุณผู้ฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวมใส่แมสตลอดเวลานะครับ รวมทั้งอากาศที่ร้อนจัดก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดอาการฮีทสโตรกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ ยี่สิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในส่วนที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนบริษัท เพื่อให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น และลดภาระของประชาชน รวมไปถึงการเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ โดยเพิ่งจะเริ่มมีผลใช้บังคับไปเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เองครับ และสาระสำคัญของการแก้ไขกฎหมายหุ้นส่วนบริษัทครั้งล่าสุด เริ่มต้นที่มาตรา หนึ่งพันสิบหก กำหนดว่าการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท การแก้ไขข้อความที่ได้จดทะเบียนไว้ในภายหลัง และการจดทะเบียนอย่างอื่นตามลักษณะ ยี่สิบสอง หุ้นส่วนและบริษัท ที่กำหนดให้จดทะเบียน ให้จดทะเบียน ณ สำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทที่สำนักงานแห่งใหญ่ตั้งอยู่ หรือตามที่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงประกาศกำหนดครับ คุณผู้ฟังครับ การจดทะเบียนตามกฎหมายเดิมนั้นจะกระทำได้คือต้องจดทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทที่ที่สำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัท ตามที่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงประกาศกำหนดเท่านั้น แต่กฎหมายที่แก้ไขใหม่นี้สามารถที่จะจดทะเบียนในที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของหุ้นส่วนบริษัทได้เลย เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการต่างๆ ที่จะสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ ให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าหุ้นส่วนบริษัทคืออะไร การประกอบธุรกิจประเภทนี้มีลักษณะอย่างไร ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสิบสอง กำหนดว่า อันว่าสัญญาจัดตั้งห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทนั้น คือสัญญาซึ่งบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ตกลงเข้ากันเพื่อกระทำกิจการร่วมกัน ด้วยประสงค์จะแบ่งปันกำไร อันจะพึงได้แต่กิจการที่ทำนั้น กล่าวคือ การที่บุคคลร่วมลงทุนกันนั้น มีความประสงค์ที่จะทำกิจการร่วมกัน และประสงค์จะแบ่งปันผลกำไรระหว่างกันนั่นเองครับคุณผู้ฟัง สำหรับการนำเสนอในรายการ ผมจะขอเน้นในส่วนของบริษัทจำกัดนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันเก้าสิบหก กำหนดไว้ว่า อันว่าบริษัทจำกัดนั้น คือ บริษัทประเภทซึ่งตั้งขึ้นด้วยแบ่งทุนเป็นหุ้น มีมูลค่าเท่าๆกัน โดยมีผู้ถือหุ้นต่างรับผิดจำกัด เพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ตนยังส่งใช้ไม่ครบมูลค่าของหุ้นที่ตนถือครับ และมีอีกมาตราหนึ่ง คือมาตรา หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เดิมกำหนดว่าบุคคลใดๆตั้งแต่สามคนขึ้นไปจะเริ่มก่อการและตั้งเป็นบริษัทจำกัดก็ได้ โดยเข้าชื่อกันทำหนังสือบริคณห์สนธิ และกระทำการอย่างอื่นตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ซึ่งก็หมายถึงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นเองครับคุณผู้ฟัง จะเห็นว่าการตั้งบริษัทได้ กฎหมายเดิมกำหนดไว้ว่าจะต้องเข้าร่วมก่อตั้งกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป และจะต้องทำหนังสือบริคณห์สนธิ หรือ Memorandum of Association คือเอกสารก่อตั้งบริษัทที่ผู้เริ่มก่อการร่วมกันจัดทำขึ้นตามข้อกำหนดของกฎหมายในการจัดตั้งบริษัทจำกัด เพื่อใช้แสดงเจตจำนงของบริษัทต่อบุคคลทั่วไป โดยเป็นเอกสารที่แสดงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัท เช่น จุดประสงค์ในการจัดตั้งบริษัท รายชื่อผู้เริ่มก่อการ ที่อยู่ของบริษัท ทุนจดทะเบียน และข้อมูลด้านอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผู้ประกอบการส่วนใหญ่นิยมจดทะเบียนบริษัทและหนังสือบริคณห์สนธิในวันเดียวกัน เพื่อความสะดวกในการดำเนินขั้นตอนต่างๆครับคุณผู้ฟัง ซึ่งปัจจุบันนี้ในมาตรา หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ตามที่บัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมใหม่นั้น กำหนดว่าบุคคลใดๆตั้งแต่สองคนขึ้นไปจะเริ่มก่อการและตั้งเป็นบริษัทจำกัดก็ได้ โดยเข้าชื่อกันทำหนังสือบริคณห์สนธิและกระทำการอย่างอื่นตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ คุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่ากฎหมายมุ่งที่จะทำให้การจัดตั้งบริษัทนั้นง่ายขึ้น โดยการลดจำนวนผู้เริ่มก่อการให้เหลือเพียงสองคน และสำหรับในกรณีที่การจดทะเบียนบริษัทและหนังสือบริคณห์สนธิไม่ได้ทำไปพร้อมกัน มาตรา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ที่แก้ไขใหม่กำหนดไว้ว่า หนังสือบริคณห์สนธินั้นให้ทำเป็นต้นฉบับไว้ไม่น้อยกว่าสองฉบับ และให้ลงลายมือชื่อของบรรดาผู้เริ่มก่อการ โดยมีพยานลงชื่อรับรองด้วยสองคน และให้นำฉบับหนึ่งไปจดทะเบียน วรรคสอง ถ้าการจดทะเบียนบริษัทมิได้ทำภายในสามปี นับแต่วันที่นายทะเบียนรับจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธิ ให้หนังสือบริคณห์สนธินั้นสิ้นผลครับ ซึ่งประโยชน์ในการตั้งบริษัทนั้นก็คือ เมื่อบริษัทจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดถูกต้องแล้วนั้น ตามมาตรา หกสิบหก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดว่า นิติบุคคลย่อมมีสิทธิและหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ หรือกฎหมายอื่น ภายในขอบแห่งอำนาจหน้าที่ หรือวัตถุประสงค์ดังได้บัญญัติ หรือกำหนดไว้ในกฎหมาย ข้อบังคับ หรือตราสารจัดตั้งครับ จะทำให้ผู้ถือหุ้นของบริษัทซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา และตัวบริษัทที่จดทะเบียนแล้วซึ่งเป็นนิติบุคคล แยกออกจากกันครับ เพราะเมื่อจดทะเบียนแล้ว บริษัทจำกัดนั้นจะเป็นนิติบุคคล มีสิทธิ และมีสถานะบุคคลตามกฎหมาย ตามที่มาตรา หกสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดไว้ว่า ภายใต้บังคับมาตรา หกสิบหก นิติบุคคลย่อมมีสิทธิและหน้าที่เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดา เว้นแต่สิทธิและหน้าที่ ซึ่งโดยสภาพจะพึงมีพึงเป็นได้เฉพาะแก่บุคคลธรรมดาเท่านั้นครับ ซึ่งสิทธิของบริษัทจำกัด ได้แก่ สิทธิในการถือครองทรัพย์สิน สิทธิในการทำนิติกรรม สิทธิในการต่อสู้ฟ้องร้องดำเนินคดี และมีความรับผิดเพียงแค่ทรัพย์สินของบริษัทจำกัดเท่านั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ผู้ถือหุ้นบริษัทจำกัดไม่ต้องรับผิดเกินกว่าส่วนที่ตนนำเงินมาลงหุ้นเท่านั้นครับคุณผู้ฟัง โดยเป็นไปตามมาตรา หนึ่งพันเก้าสิบหก ที่ผมได้กล่าวมาในตอนต้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในกรณีของบุคคลซึ่งเป็นกรรมการของบริษัทจำกัด จะรับผิดโดยไม่จำกัดก็ได้นะครับคุณผู้ฟัง โดยจะต้องแจ้งไว้ในหนังสือบริคณห์สนธิด้วยครับ โดยความรับผิดไม่จำกัดดังกล่าวนี้ของผู้เป็นกรรมการของบริษัท ย่อมถึงที่สุดเมื่อล่วงเลยเวลาสองปี นับแต่วันที่ออกจากตำแหน่งกรรมการครับ ตอนนี้เรามาต่อกันในส่วนของการควบรวมบริษัทจำกัดกันดีกว่านะครับคุณผู้ฟัง
ซึ่งผมอาจจะต้องข้ามบางประเด็นของพระราชบัญญัติฉบับนี้ไป เนื่องจากเวลาในรายการมีค่อนข้างจำกัดนะครับคุณผู้ฟัง
การควบรวมบริษัทจำกัดนั้น กฎหมายเดิมกำหนดให้การควบรวมนั้นเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ซึ่งกำหนดว่าอันบริษัทจำกัดนั้นจะควบเข้ากันมิได้ เว้นแต่จะเป็นไปโดยมติพิเศษ ซึ่งการควบรวมบริษัทจำกัด คือการที่บริษัทจำกัดตั้งแต่สองบริษัทขึ้นไปมารวมกันเป็นบริษัทเพียงบริษัทเดียว เพื่อลดการแข่งขันทางการค้า ขยายกิจการ หรือลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน โดยบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นใหม่ อันเกิดจากการควบรวมจะใช้ชื่อบริษัทเดิมที่ควบเข้ากัน หรือจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้ครับคุณผู้ฟัง ในกรณีของมติพิเศษตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา ห หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กำหนดว่า การใดที่กฎหมายกำหนดให้ต้องทำโดยมติพิเศษ ที่ประชุมใหญ่ต้องลงมติในเรื่องนั้น โดยคะแนนเสียงข้างมากไม่ต่ำกว่าสามในสี่ของจำนวนเสียงทั้งหมดของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิออกเสียงลงคะแนนครับ กล่าวคือ มติพิเศษที่จะสามารถโหวตชนะในที่ประชุมของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิออกเสียง จะต้องมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเสียงของผู้ถือหุ้นทั้งหมดที่มาประชุมครับ และมติพิเศษจะใช้ก็ต่อเมื่อมีกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง แก้ไขหนังสือบริคณห์สนธิของบริษัท สอง แก้ไขข้อบังคับของบริษัท สาม เพิ่มทุนจดทะเบียน สี่ ลดทุนจดทะเบียน ห้า ควบรวมบริษัทจำกัด หก เลิกบริษัท ซึ่งคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่ามติพิเศษจะใช้ในกรณีสำคัญสำคัญนะครับ เนื่องจากกรณีต่างๆดังกล่าวข้างต้นมีผลต่อสภาพของกิจการบริษัทจำกัดอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะประชุมแบบปกติธรรมดาได้ครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับ บริษัทจำกัด เมื่อควบเข้ากันแล้ว จะมีผลทำให้บริษัทเดิมแต่ละบริษัทสิ้นสภาพไป เกิดบริษัทใหม่ขึ้นมาแทน สิทธิและหน้าที่และความรับผิดที่บริษัทเดิมมีอยู่ บริษัทใหม่ก็ต้องรับโอนมาทั้งหมด ผู้ถือหุ้นของบริษัทเดิมที่ควบเข้ากัน ก็จะเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทใหม่ ทุนของบริษัทเดิมก็รวมกันเป็นทุนของบริษัทใหม่ แต่ในส่วนของกฎหมายที่แก้ไขใหม่นี้ ตามมาตรา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด กำหนดว่า บริษัทจะควบรวมกันได้โดยใช้มติพิเศษ บริษัทตั้งแต่สองบริษัทขึ้นไปจะควบรวมในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ควบรวมโดยเป็นบริษัทขึ้นใหม่ และบริษัทที่ควบรวมกันต่างหมดสภาพการเป็นนิติบุคคล สอง ควบรวมกันโดยบริษัทหนึ่งบริษัทใดยังคงมีสภาพเป็นนิติบุคคล และบริษัทอื่นที่ควบรวมกันหมดสภาพจากการเป็นนิติบุคคลครับ กฎหมายที่แก้ไขใหม่นี้ยังคงกำหนดให้การควบรวมบริษัทจำกัดนั้น ส่งผลให้บริษัทจำกัดที่ควบรวมหมดสภาพนิติบุคคลเช่นเดิม แต่เพิ่มการให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งยังคงมีสภาพเป็นนิติบุคคล และกำหนดให้บริษัทอื่นที่ควบรวมกันหมดสภาพนิติบุคคลไป โดยไม่ต้องให้บริษัทจำกัดที่ควบรวมหมดสภาพนิติบุคคลไปทั้งหมด ดังเช่นที่กำหนดไว้ในกฎหมายเดิมครับ ซึ่งถือเป็นทางเลือกสำหรับผู้ก่อการในการควบรวมบริษัทนั่นเองครับคุณผู้ฟัง นอกจากนี้ตามพระราชบัญญัติที่แก้ไขใหม่นี้ ยังเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นคัดค้านการควบรวมบริษัทจำกัดได้ด้วยนะครับ ตามมาตรา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง ซึ่งกำหนดว่าเมื่อมีมติพิเศษให้ควบรวมบริษัทแล้ว แต่มีผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมคัดค้านการควบรวมบริษัท บริษัทต้องจัดให้มีผู้ซื้อหุ้นของผู้ถือหุ้นดังกล่าวในราคาที่ตกลงกัน หรือในกรณีที่ไม่สามารถตกลงกันได้ ให้ใช้ราคาตามที่ผู้ประเมินราคาเป็นผู้กำหนด ถ้าผู้ถือหุ้นนั้นไม่ยอมขายภายใน สิบสี่ วัน นับแต่วันที่ได้รับคำเสนอขอซื้อ ให้บริษัทดำเนินการควบรวมบริษัทต่อไปได้ และให้ถือว่าผู้ถือหุ้นดังกล่าวนั้นเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทที่ควบรวมครับ คุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่าการควบรวมบริษัทจำกัดนั้นเป็นประโยชน์ต่อบริษัทที่ตั้งขึ้นใหม่จากการควบรวม ทั้งในด้านของการขยายกิจการของบริษัท และในด้านของการลดการแข่งขันทางการค้า ที่จากเดิมก่อนการควบรวมบริษัทก็อาจเป็นคู่แข่งทางการค้ากันอยู่ครับ อย่างไรก็ตาม การควบรวมบริษัทอาจจะเป็นผลเสียแก่ประชาชน นั่นคืออาจเจอกับปัญหาการผูกขาดทางการค้าตามมา การกำหนดราคาจะขึ้นอยู่กับบริษัทที่ตั้งขึ้นใหม่จากการควบรวมกิจการมากขึ้น เนื่องจากประชาชนในฐานะผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการอาจมีทางเลือกในการบริโภคหรือรับบริการได้น้อยลง เพราะคู่แข่งทางการค้าในกิจการประเภทเดียวกันมีน้อยลงครับ ดังนั้นการควบรวมบริษัทจำกัด ซึ่งในบางครั้งอาจจะนำไปสู่การผูกขาดในธุรกิจด้านต่างๆจากกลุ่มนายทุนได้ในอนาคตนั้น ควรจะต้องมีข้อจำกัดของประเภทกิจการของบริษัทจำกัดที่จะควบรวม โดยเฉพาะหากกิจการของบริษัทจำกัดนั้นเป็นกิจการเกี่ยวกับสิ่งจำเป็นในการบริโภคหรือให้บริการที่จำเป็นแก่ประชาชนครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากรายการตราชูคู่ชาวบ้านจะนำเสนอผ่านทางช่องทางวิทยุแล้ว ทางรายการยังมีอีกช่องทางในการนำเสนอความรู้กฎหมายที่น่าสนใจให้แก่คุณผู้ฟังในรูปแบบใหม่ นั่นคือรูปแบบพอดแคสต์นั่นเองครับคุณผู้ฟัง โดยจะปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ เอฟ เอ็ม ร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม ครับ ฝากคุณผู้ฟังคอยติดตามกันนะครับ โดยจะแจ้งผ่านทางเพจ Facebook ค้นหาโดยพิมพ์ชื่อรายการตราชูคู่ชาวบ้านครับ ท้ายนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นต่อไปที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งต่อๆไปครับ ก่อนจากไปวันนี้นะครับคุณผู้ฟัง ทางรายการขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะครับ และขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ให้การสนับสนุนรายการครับ รวมทั้งขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สารินี ผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าโครงการตราชูคู่ชาวบ้านด้วยครับ ผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางกฎหมายที่น่าสนใจจากรายการได้ทางเพจ Facebook หรือรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube โดยการค้นหาชื่อรายการว่าตราชูคู่ชาวบ้านครับ คุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระกฎหมายดีๆจากพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมภานุพงษ์แผนสิงห์ผู้ดำเนินรายการขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ แล้วพบกันกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ในวันอาทิตย์สิ้นเดือนของเดือนถัดไป เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อยครับ สวัสดีครับ